เอาแล้วครับ CG หรือ EVO ที่ได้ Booyah แรก แล้วโบตัวนี้เข้ามาครับโบโบยิงอัดเข้าไป
อ้าวสวยก็คูดเยี่ยมน้อง
น็อกดาวน์ขึ้นไปค้ำหน้าอยู่
โอ้โหสวยดีน้องถ้าอย่างเงี้ย
คุดกับ
สวยน้อง
เดชร่วงไปพร้อมกับ
เอาไปสองแล้วไอ้คูดเอาไปสองแล้วสวยสวย
โดนน็อกดาวน์
ตัวเดียว
สุดท้ายเหลือ
ตัวเดียวอินเว้ย
สอย
อินเว้ยกูบอกแล้วโอกาสแชมป์สูงถ้าอย่างเงี้ย
ความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องตรงนี้เลยครับสำหรับทางด้านของ EVOS Phoenix
พี่นโมกูเอาแล้ว แชมป์ 95% แล้วฮะจังหวะนี้แชมป์ 95% นะแล้วแชมป์ตอนนี้ 98% แล้วครับผมแชมป์ 98% ฮะแชมป์ 98% แล้วฮะจังหวะนี้แชมป์ 98% ยังไงฮะ ยังไงฮะให้ 99ฮะจังหวะนี้ให้ 99 ไปเลยฮะ 99 ไปแล้วฮะตอนนี้แชมป์ครับแชมป์ขาข้างหนึ่งแล้วตอนนี้ขาข้างหนึ่งเป็นแชมป์ฮะอีกข้างหนึ่งก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ฮะจังหวะนี้ฮะ แล้วยังไงฮะข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่งฮะต้องถ้าเคลียร์ข้างบนได้สวยเลยนะฮะจังหวะนี้ ถ้าเคลียร์ข้างบนได้นี่สวยเลยนะฮะ เอาละฮะเราออกหมอกไปแล้วแล้วยังไงเอาแล้วกลับมาใหม่แล้วพันยาอ๋อแต่หน่อยๆฮะ แล้วตั้งไอ้วอลกันหลังฮะมุ่งหน้าอย่างเดียว มุ่งหน้าอย่างเดียว มุ่งหน้าอย่างเดียวมันลงมาแล้วแชมป์ 99.5% แชมป์ 99.9% ตอนนี้แล้วเป็น double แชมป์ไหมแล้ว double แชมป์ไปเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ แม่งโคตรสุดกูว่ากูหน้าขาวปากแดงแน่นอนเกมนี้รับประกันเลยกู มันอยู่บนหลังคาบ้านไอ้น้อง ยึดวงพอยึดวงไม่ต้องไปหามันเดี๋ยวมันก็วิ่งมาหาเองสวยไอชี้สวย สอยเข้าไปชี้สอยเข้าไปบนไอชี้ฟรี ชี้สับน้องสับสับไอชี้ซ้ำ คูสวยซ้ำซ้ำ สวยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเอาให้หมดไอชี้เอาให้หมดสวยเอาให้หมด ซ้ำซ้ำเข้าไปเหลือตีเดียวแชมป์ 80% แชมป์ 90% แชมป์ 90% แชมป์ 95% แชมป์ 100% อ๋อ Booyah ที่3สวยเลย
โอ้โหแล้วมันทำได้จริงๆไง แล้วมันทำได้จริงๆไงอีโวไง
บอกเลยว่าเนิ่นนานไม่พอ ตรงนี้มีคนที่ไม่อยากจะรอนานเท่าไหร่เดลต้าเอ็ก
แต้มคะแนนอยู่ที่อะไรที่1ครับ
อารวาสไป
มันได้3แชมป์มันคงไม่อยู่ที่10แน่นอน
ไปอยู่ตรงนั้น แวะไปจะไปบ้านอีโวสักพักขยับมา KOG ไหลไปครับแล้วด้านล่างตรงนี้ฟาร์มค่อนข้างคิวนะ CGG กับ
กายเอ้ยทำอะไรอยู่
แยกฟาร์มไปคนหนึ่งด้วยเนาะ
ไอ้กาย
จะรู้
ทำอะไรอยู่เนี่ย
แล้ว
โอ้โหกัดคุณเอาไป1คิว วันนี้ไอ้ก๊อตคูดมันมาว่ะหลังจากที่มันขับรถโง่ๆเมื่อวานมันมาแล้ววันนี้ไอ้ก๊อตคูดมันมาแล้ว
ต่างคนต่างคิดเหมือนกันครับคือจะแยกออกมาเล่นในพื้นที่ตรงนี้แหละและกลายเป็นคอสฟูด ได้ปืนและเฉียบขาดกว่าตรงนี้นั่นเองนะครับผม แล้วโอ้โหดาวบอลจัดเข้าให้คอยคิวอีกคอยสั่งอีก
โอ้โหอย่างรวดเร็วเดี๋ยวต้องดูวงของพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับรวมถึงกลับมาที่เคลจีออสการ์เล่นมาเจอกับเฮ
หนักหน่วง
โดนมาแล้วกี่ครั้งกับคนรู้พวกนี
เว่นครับแล้วออสการ์ลงมาในสนามนี้ด้วยเปลี่ยนตัวเอาไนท์ออกครับแล้วออสการ์เข้ามาแทน
้
กลับมาที่ฝั่งนี้ครับมณิลายิงแล้วคาเค้นไปแล้วเทรดแรกมา 3-3 ครับแต่
โอ้ยมันเดือดเกมนี้มันเดือด
SW ดูทรงจะต้องถอย
เอาละแล้วจังหวะนี้ฮะทีมจัดว่าไงฮะ
เพราะดูเหมือนว่า fight เนี่ยเริ่มจะไม่ไหวสำหรับ FW Sport ขยับมาตาม
3
event mission ครับกลายเป็น3ตีที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงครับกับเมืองฟิวชั่น และเปิดมาโดยเดทครับยิงใส่
แล้วยังไงฮะตรงนี้เดช
นายพันแต่ว่าคนที่ last shot ไปก็คือทางฝั่งของ
โอ้ย
LGDS Replay และโซเบไปน็อกนายพันมาได้ครับ CG ตอนนี้ได้ตีแจมและพร้อมจะปิดพร้อมกันทั้งคู่
แล้ว โอ้โหแล้วน็อกหนึ่ง
จะทำได้หรือเปล่าและโอกาสของเขามาพยายามจะเล่นไวด้วยแล้วเดชพยายามจะ
แล้วโอ้โหตรงนี้ฮะ
last shot ครับแต่ในขณะเดียวกันด้านในเองเอ็กโบซี่ก็ค้ำอยู่ครับน็อกคามนะไป
CGG
พยายามจะยิงเข้ามาครับแล้ว4คนของ CG เข้ามาเป็นขบวนการและยิงเข้าไปเดช last shot มา1ตัวกับน้องบูโน่ด้วยเอาละครับด้านบนชั้น2ครับ LA พยายามจะสวนอยู่ไอวอลปิดไปครับตัวแต่รีเพย์พยายามจะเนียนนะแต่ไม่เนียนจริงๆช็อตนี้จบ
โอ้โหเรียบร้อย
12
เฮ้ย LA ยื้อดีนะเว้ย
นี่แล้วจะไปต่อไหมตรงนี้แล้ว
โดน2 ตีแล้วยังเหลือ 3นี่ถือว่าแจ่มนะบอกเลย
เปาะเปาะ ยังครับตรงนี้ไม่จบครับ
อ้าวดาว
อ้าวได้ด้วยคุณสกิดมาตรงนี้ครับสำหรับทางแฮนกันของเดชและขึ้นไปแล้วทางปุ๊กทางจับช่วยกันเล่นแล้วเดช3คนแทเจอแท็บไปก่อนโอ้โหสะดุ้งถึงก็ต้องเบรกแล้วระเบิดจอดลงมาตรงนี้ของโซเมก็ทำได้ดีครับผมแลกมากับเลือดที่ค่อนข้างเจ็บด้วยแต่อย่าลืมว่ามุมอับ
โอ้โหไอ้วอลยังเยอะเลยว่ะ
ตรงนั้นครับ LA ค่อนข้างจะเสียเปรียบ
เฮ้ยเอาตรงนี้หอยสัง
โอ้โหลิงครับขึ้นมาตรงนี้ท่านผู้ชมครับ
โอ้โหลิงข้างว่ะวันนี้ว่ะ
Attack All Around ครับเริ่มมีการขยับมากขึ้นเหมือนกันนะจากตอนแรกที่เหมือนจะนิ่งๆครับเริ่มมีการหาคงหาคิวกันบ้างครับสำหรับ Attack All Around ครับ
ต่อเนื่องตรงนี้ครับสำหรับ CGGG ไม่เสี่ยงที่จะขึ้นไปเล่นด้วยเหมือนกันครับนอกจากว่าคุณจะมีระเบิดเยอะๆกับการปาอัดขึ้นชั้น3 แล้วมีคนหลงครับโอ้โหตายใจ
เฮ้ยสวย เอาสวย
ประมาทแบบนี้ก็เรียบร้อยครับปุ๊กเล่นให้ตรงนี้ขึ้นไปแล้วปุ๊กเก็บ3ครับ
หมดสวย
โอ้สวยครับตรงนี้
เอาครับ
สวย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 
คือไม่กล้าขึ้นไม่มีระเบิดนี่ไม่สนใจครับผม
ครับบริเวณซันไซด์
ที่สองอะนะที่สอง 14 คิวอ่ะมันก็เหมือนที่หนึ่งแหละ
รออยู่จะหาทาง เล็ดรอดเข้าไปแล้วยิงลอดช่องไหมไดมอนด์รู้ตำแหน่งยิงเปิดมาก่อนครับ 2นัดแรกแต่เจ็บไม่พอครับตอนนี้ปัญหาน่าจะมาครับไดมอนด์ค้ำ2ทันไหมแล้วเพื่อนที่เหลือทำอะไรกันอยู่ครับน่าจะรอจังหวะสวนไหมแล้วเต้นะโดนล็อกดาวน์ครับไดมอนด์เล่นให้คนเดียวเฮ้ยแล้วนะ 2 คนนะจาก PPTH นะครับแต่ไดมอนด์นี่เอาอยู่นะผู้เป็นเล่นไปแล้วนะคะเดียวกันนนนี่ครับ
ไปเอาทำไมบูย่าเยอะๆไอ้คนอื่นเขาบ้างเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ได้บูย่า ผมเป็นห่วงผมเป็นห่วงผมแบบ อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเอ็กดิฟ แต่ละคนนี่แม่งเล่นแบบเล่นดีจริงๆ
เจอกับดาวอนด้วยตัวกันไปครับแล้วตรงนี้ไดมอนด์เก็บ 2ครับของ PPTH เล่นคนเดียวไปเลยครับ
โอ้โหไดมอนด์เก็บ 2 เลย ไดมอนด์แม่งยื้อ 2เล่นดีจัด
โอ้โห แล้วแกจะย้ำแค้นเอาจากเกมที่แล้วนะเกมที่แล้วนี่ก็เพิ่งปะทะกันมาสำหรับ
ทีมนี้แม่งแต่ละคนแม่ง skill play แม่งโคตรดีเลยว่ะ
PPTX กับตัวของ Delta X และทำได้อีกหนึ่งรอบครับ
สุด
โอ้
ทำเพื่อคนดูพี่ไอทำได้อยู่แล้ว
น่าใจ
เหนื่อยเลยตรงนี้โอ้แล้วรับต่อเนื่องนะเดลต้าเอ็กถ้าคุณจัดการมังกรเกมเมอร์ได้ที่โคตรไฮไลท์เลยนะโอ้แล้วรับพีพัดล่วง
ครับ แหม
เฮ้ยอย่าบอกว่าไดมอนด์คุณจะค้ำทีเดียวทั้ง 2 ตีไม่ได้นะคุณจะเกินยอดมนุษย์ไปแล้วโอ้แล้วไดมอนด์ตรงนี้เบรกเกมครับโดนเบรกปลายแรกกับมังกรเกมเมอร์
เฮ้ยไดมอนด์แม่งดีจัดอ่ะ ไอ้ไดมอนด์แม่งค้ำดีจัด
คือไม่ไหวเลยครับด้วยความที่บิชอปเลือดมันยังไม่เต็มด้วยครับแล้วคนที่ค้ำมันเป็นไดมอนด์แล้วมันเป็นไดมอนด์1-4ไง แล้วเพื่อนอยู่ใน position ที่มันยังไม่พร้อมที่จะเข้ามา contact กันด้วยเลยครับ
เหนื่อยเลยครับแล้วมังกรเกมเมอร์เล่น3ขึ้นหน้ามารับไหวไหมคนเดียวดาวอนครับเจอกับโนอาและยิงไปไนกี้เข้ามาลัดเอาไว้ได้ครับแล้วเหมือนจะไล่เดลต้าเอ็กได้ดีด้วย
โอ้โหเรียบร้อยว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว 4-1
โอ้โหแล้วต้องทิ้งให้บิชอปไปแล้วครับ บิชอปอยู่ต่อไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้แล้วอุ้ย เนียนว่ะ
เอ้ย
อยู่
จริงหรือเปล่า
ในโพงยา
ฮะ
อยู่ในโพงยานะตรงนี้นะ
ครับใต้ตรงนี้
ปัง
ฮัลโหล
โอ้เช็ค
อ้าว
โอ้โห
เห็นขาแพมๆเรียบร้อย
จบตอนนี้ AA ครับ
คนดูก็จะเอาฮาเกินไปแล้วไอ้ผมแต่งหน้าแล้วไปเล่นเกม
ฝั่งนี้รับเสร็จไม่พอถ้า CGG move มาบ้านนี้ด้วยนี่เรื่องใหญ่
ผีจะเอาฮาเกินไปแล้ว เดี๋ยวมันจะฮาไปอะดิ
โอ้แล้วอย่าลืมว่า CG มาจากป่าไม้เคยเห็นครับขยับมาจะขวางอย่างมากก็
เอามันแค่ฮาพอไม่ต้องถึงกับตาย
Evo Phoenix แต่นี่ครับจัดต้องการจะรื้อบ้าน AA ครับแต่ JLX M79 ลูกใหญ่ๆยิงวืดไป2ครับน่าจะเป็นการยิงเผื่อด้วยนะแล้ว timing ตรงนี้เขาหลบมาทันครับแต่นี่ไม่พ้นจริงๆครับ
โอ้โห วันนี้ JLX แบบฟอร์มแบบร้อนแรงจริงนะอย่าใช้คำว่าวันนี้สัปดาห์นี้ดีกว่า
นอนเต็มอิ่ม
เพราะว่าวันศุกร์ก็ฟอร์มแรงมากเนี่ยวันนี้มาเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ย
ใช่
JLX ฟอร์มดีมากนะ ไม่ใช่แค่เกมนี้ด้วยนะครับ
โอ้ยแล้วมาจริงครับ CG บ้านนี้เลยเฮ้ยมือที่3นะโอกาสกำลังจะมาครับรวมถึงบกเกมเมอร์โอเซเทมเอาดิมั่วเลยตรงนี้อะไรดีโนอา
อ๋อ
โอ้ย
วิ่งเข้ามาลูกหลงก่อนเลยครับไปเก็บคอสคิวเข้าไปได้ครับโอ้แล้วจัสคาร์บี้ร่วงเลยเจอหอยสังลัดช็อตมาครับจังหวะสุดท้าย
โอ้แล้วระเบิดย้อยๆมาพยายามที่จะค้ำให้กับเพื่อนเลยครับสำหรับ JLX ครับ ยังไม่เสียใครไปนะสำหรับ Attack All Round ครับดึงกลับมาได้แต่โป๊ะเขาให้ได้ข่าวว่ายืนนานแล้วนะ
อ้าว
โอ้ยแล้วหัวดุ้งมาตรงนี้ยิงจ่อยวอทะลุครับจากหอยสัง
เฮ้ย ลิงข้างว่ะ
ยังไปต่อได้ครับสำหรับ Attack All Round แต่เสียงปืนมันดังนะชวนให้ CGGG อยากจะลองมาเล่นด้วยเลย
โอ้โหแล้วดึงเพื่อนกลับมาอย่างนี้ครับ Attack All Round ยังรอดในการที่จะไปต่อตรงนี้4 คนอยู่ครับแล้วน้อง
ไ
โอ้โห
ปุณ
ป
เรียบร้อยน้องปุณ
ค้ำอยู่แล้วน้องปุณค้ำไม่ไหวแล้วครับสุดท้ายโดนซ้ำปิดไปได้ Attack All Round JLX บอกขออีกลูกหนึ่งตรงนี้
อุ้ยแล้วเกียวโลเล่นให้ด้วยตรงนี้ช่วยได้ดีครับสำหรับการ assist มาหอยสังต้องขยับครับกับตำแหน่งสไนที่ยังยิงไม่ได้ครับและเกียวโรได้สู้มาตรงนี้เจ้าเอ็กยิงอัดหน้าต่างก็โดนอาน็อกดาวครับแต่ยังซ่อมซ้ำไม่ได้และ
เฮ้ยสวยจู
โอ้
เข้ามาโอ้
เฮ้ย
โห
โหไป2คิวรวดครึ่งหวัดตรงนี้จบเกม
สวยว่ะไอ้เฮียเอวันเนี้ยมาจัด
11 คิวจาก AA หรือว่า Attack All Round นั่นเองครับกับการรับมาถึง2 ตีเต็มๆนะ
สองตี้เอาไม่อยู่อ่ะวันนี้ว่ะ
โอ้ถือว่าทำได้สวยมากกับไฟนี้นั่นเองนะครับผม CG ครับตอนนี้เหมือนจะอยู่กลางของแผนที่สุดแล้วในวงนี้
โอ้โห EVOS คูแชมป์ 60% แล้วตอนนี้ บอกตรงๆ EVOS แชมป์ 60% บอกเลยขอบคุณ 75ดาวด้วยนะ
และ KOG กับเทม
ตอนนี้
แลกกันอยู่ครับคนละหมัดสองหมัดแล้วเฮ้ยแล้วยิงโดนนะแต่ไม่เข้าหัวครับมันเฉียวไปนิดเดียวสำหรับเควิน
70% แล้วตรงนี้สับไม่ไหวแล้วครับเควิน บาเลตตรงนี้ยังไงฮะ แล้วบาเลตเอานะฮะแล้วออสการ์ก็เคาะเข้าไปเอาเคาะเข้าไป
รอก้ามาเล็งซัดรอไว้ก่อนครับเผื่อเกมจะเล่นตุกติกนะเล่นออกมาแล้วอ๋อตุกติกจริงๆดักนิกกี้มาหนึ่ง
แล้วต่างคนต่างเคาะเข้าไปแล้วออสการ์เอาไปหนึ่ง น้องการนี่เอานิกกี้ไปหนึ่งแล้วซ้ำออกจากเกมไปเลยแล้วตอนนี้เหลือเซเลฟแล้วออสการ์ตอนนี้สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วเควินถือ
ดักเซเลฟได้ไหมแล้วมอเตอร์ไซค์ขับก่อนนะเปลี่ยนตำแหน่งวงมันบีบครับ timing
snipe มา
เหลืออยู่
แล้วยังไงฮะจังหวะนี้แล้วเซเลฟเอาแคทเปอร์ไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับทีมจบอันดับ 5
25 วินาทีเท่านั้นครับจะทำยังไงสำหรับ KOG แต่ว่านี่ครับตัดสินใจยิงได้ครับ KOG จบเกมให้เลย
ครับผมจบไปได้ตรงนี้แล้วดึงกลับมาครับเหลือ 4 คนเต็มๆครับเข้าวงไปต่อและในวงตอนนี้แบ่งกันชัดเจนเอาขออภัยด้วย CG เหลืออีกคนจะเป็น 4เนาะ
ชี้ค่อยไปคอมเมนต์อื่น
ใช่โอ้ยแล้วเอ้ยเหมือนการตัดสินใจของออสการ์จะห้ามเขาอยู่หรือไม่แต่โมโมมาน็อกหัวใส่เกตไฮครับและนั่นคือมือ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
M79 เอาแล้วอีโวฟินิกครับแล้วมีการแจมมาต่อเนื่องจาก Attack All Round ครับกำลังจะ 1-1 กันอยู่แต่ว่ามุมมันเห็นนะครับจากนั้นก็เลยยิงเข้ามาต่อแล้วออสการ์ยังคงขับรถอยู่และเจอดักยิงมาด้วยครับพยายามจะซ้ำกันมาสำหรับทางอีโวฟินิกเลือดเหลือ2คนครับกอนคูนและโมชิดันไหวหรือเปล่าด้านหน้ามีโอซาก้าด้วยถ้าเขามีระเบิดแล้วก็บอกเลยว่าวงแตกครับแต่ที่ได้
โอ้ยล่วง
Attack All Round ยังมาซ้ำอีโวฟินิกต่อเนื่องครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟไม่เคยขาดจริงๆ
เฮ้ย
เอาแล้วครับ
เฮ้ย
KOG ตอนนี้เหลือ 2 คนครับ 6 คิวกำลังจะปิด
กูจะไม่โดนเหรอกูจะไม่โดนจริงๆเหรอ เฮ้ย
EVOS ไปได้ครับแต่คนที่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นก้างขวางคอให้กับตัวของ
มันจะดีนะ ถ้าเป็นอย่างนี้
KOG
มันจะดีนะ
รวมถึงทางด้านของ EVOS ด้วย
เฮ้ยจะไม่เอาดิเดี๋ยวมันไม่ได้
คือนี่แหละครับ Attack All Round กับ CG และ
man of the มันไม่ได้ team of the match ว่ะ
Attack All Round ไม่พอแค่นี้ครับ
เขากำลังจะเข้าไปแล้วนะแล้วเขาลื้อปุ๊กได้แล้วนะตอนนี้แล้วน็อกโบโบไปด้วยเอาแล้ว CG เอาแล้วไปอย่างไวครับอันดับ 6 จาก CGG
บอกว่าขอที่ 2 ได้ปะล่ะที่2 10 kill อะไรเงี้ยโอ้โห AA น่าจะ AA มีสิทธิ์ได้ man of the ไอ team of the match มากเลย
15 คิว
เตรียมเอาขี้ไปปาหน้าพี่เป้ได้เลย
จากตัวของ Attack All Round ครับ
ผมบอกเลย
แล้วมาเร็วซะด้วยครับจังหวะการเล่นระเบิดของ
เมื่อกี้ EVOS 65 AA
JLX ครับรวมถึงเทโรที่เข้าไปเคลียร์บ้านของ
48 ตอนนี้ AA มีอยู่ประมาณ 50 60
CG คุณต้า
เฮ้ยจะเป็น Attack All Round นะผมบอกเลยถ้าอย่างเงี้ย
63
เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หรือเปล่าและมาแล้วครับ
63เฮ้ยเป็นไปได้นะ
4คนครบ15 คิวถ้าจัดการข้างในหมด3นี่บอกเลยว่าลากยาว18 คิวเลยนะเอาละน็อกแรกมาแล้วครับจากโมชิครับจากออสการ์ไปสู้สุดชีวิตเหมือนกันครับกับการมา4ของ
เฮ้ยโมชิสวย
Attack All Round
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าในช็อตสุดท้ายตรงนี้ครับก็ยังไปหา timing ในการดึงน้องปุนมาได้ด้วยนะแล้วโอ้โหโอซาก้าที่ล่วงมาอย่างนี้โมชิมอบให้กับวงหรือเปล่า
อาชิ โอ้โห
แล้วเห็นขาแวมแวมตรงนี้
อ้าวแล้วพี่เป้ว่าไงฮะขี้ปาหน้า
จบ 3 ไปแล้วครับ ที่น่าจบ 4ด้วยสำหรับ CG ครับแต่ว่าตัวเลขมานี่อาจจะทำให้เข้าใจผิดต้องขออภัยครับแล้วตรงนี้ตัดเข้ามาครับจบอันดับ2ครับ
พี่เป้ขี้ปาหน้าว่ายังไงจังหวะนี้ โอ้โห 18 kill
KOG และเกมนี้ Attack All Round บูย่าไป
30 คะแนนแซง EVOS ชัวร์
EVOS จบเท่าไหร่
EVOS จบ 3 ครับ
EVOS จบอันดับ 3
KOG จบ2
EVOS
Attack All Round 1 CG จบ 4
EVOS น่าจะเอ้ยเดี๋ยวดิ EVOS มัน 65ใช่ปะ
จบ 2จบ 3คะแนนมี8ตอนนี้เขามีอยู่เท่าไหร่65บวก8แล้ว
จบ3
73
คิวอีกประมาณ 3คิวได้ป่ะเหมือนเขาจะไม่ถึง 5ไหม
เฮ้ยห่างกับ A ไม่กี่คะแนนนะ
ไม่ค่อยได้ไฟเท่าไหร่ด้วย
น่าจะ
78 คะแนนนี่คือคะแนนที่เยอะที่สุดของซีซั่นนี้นะตอนนี้แล้วและ
คะแนน EVOS 75 ถ้าผมคิดอ่ะเอ้ย 76 ว่ะ
โอ้โห2
2 แต้ม
โอ้โห 2แต้ม
แต้ม 78 และ
คะแนนแรงเยอะกว่าแต่ว่าคะแนนคิวน้อยกว่าเห็นเลย
76 ครับรอบที่แล้วชิงแชมป์โลก 1 แต้มรอบนี้ 2 แต้ม
1 แต้ม 2 แต้ม
ส่วน CGGG 54 SW 36 Delta X 35 เต็ม 28 Sun Academy 27 King of Gamer Club 27 นะครับลาลา
เกมท้ายไม่ได้ยิงไง
เกมท้ายไม่ได้ยิง
24 PPTH 20 มังกรเกมเมอร์ 17 และ LGDS
แต่เกม 1 2 3 ได้ยิงหมดเลย 10 kill up หมดอ่ะ
เพลงมาเลย
15
เอ้ยเกือบ10 kill up อ่ะ
ภาพจำยังชัด
แต่พอมาเกม3ไม่ได้ยิง
ไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์นะคะคีย์ไม่ตรง
ถ้าแบบนี้ก็น่าจะได้สัมภาษณ์กับ Attack All Around นะครับ
เหมือนแชมป์โลกเลยจริงบวก1พลิกเกมท้ายแล้วก็ชนะเลย
คุณนะภาพนี้
แม่